จ้าตอนนี้
ดีไหม
ตะกร้าที่หนึ่งเลยครับตะกร้าที่หนึ่งเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะ
ตะกร้าหนึ่งนะจ๊ะ จากหกเก้าเก้าจากหกเก้าเก้าเหลือ
เฮ้ยมันนุ่มด้วยอ่ะชอบ
สามสี่ห้าจ้า
ตัวนี้เป็นตัวนวัตกรรมเปลี่ยนครีมเป็นฟิล์มด้วยนะคะ
สามสี่ห้า
ถ้าสังเกตเนื้อเขาจะเป็นเนื้อครีม แต่พอโดนผิวหนังเราแล้วจะเป็นฟิล์มใช่
เนื้อครีมอ๋อเป็นฟิล์ม อ๋อครีมเป็นฟิล์ม
ใช่ค่ะ
ครีมและเป็นฟิล์มอ่ะนวัตกรรมใหม่
แต่ถ้าคนใต้พูดนั้นจะต้องพูดว่าเปลี่ยนจากเนื้อครีมและเป็นครีม
เป็นฟิล์ม
โอ้ยเนี่ยลอกคราบอยู่
แต่เป็นฟิล์ม
เป็นฟิล์มเธอนี่
คุณแล้วหลังจากที่เราลอกคราบอะคอมันนุ่มอะ
อันไหนด้านหน้า
คอมันจะนุ่มอะโอ้ยมีเราได้เกิดใหม่แล้วนะดีใจด้วยนะ
อันไหนด้านหน้า
โอ้ยคอเราไม่เหี่ยวแล้ว
นี่ทุกคน
คอเราไม่เหี่ยวแล้ว มันสนุกดีนะเนี่ย
พี่เป๊กไปเชียงใหม่จ้า
นี่ก็ขยันตอบอะเราอะก็ข้ามๆไปบ้างก็ได้
อะไรอ่ะอะไรอ่ะนั่นอ่ะ
ตะกร้าหนึ่งอะไรคะฮิเดโกะ
ตะกร้าหนึ่งเลยฮิเดโกะถูกแล้วจ้ะใช่แล้วจ้ะบางอย่างเราก็ไม่ต้องไปอ่านแล้วไม่ต้องไปตอบมัน
ไม่อันนั้นอะไรอ่ะอืมอืมอืม
เออเราก็บล็อกได้
ไร้สาระเพราะอ๋อ
ไม่ละแค่เรา
ไหมอะ
จะบล็อก
นิ้ง
เมากัน
ได้
เราบล็อกคนนี้ได้ไหม
สบายใจจ้ะใช่จ้ะ
รำคาญ
ตัวนี้นะคะมีเลขจดแจ้งชัดเจนนะคะ
ใช่ทุกอย่างต้องมีเลขจดแจ้งอยู่แล้วนะที่วันนี้ทุกแบรนด์นะทุกคน
ใช่
ใช่ค่ะเราต้องมีเอกสาร
ทุกอย่างเราทำถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายโดยคุณปูแครบค่ะ
คุณแครบคุณแครบ
คุณปูเปรี้ยวคุณปูเปรี้ยวแครบสุภาพรค่ะ
กดได้เลยนะทุกคน หลายคนเพิ่งเข้ามาตอนนี้นะครับตอนนี้ราคาดีนะทุกคนเป็นตัวมาร์กนะ
ใช่มาร์คสเคิร์พูดสิมาร์คสเคิร์
ใช่ค่ะมาร์ค
มาร์กสะกดเป็นมาร์คคอลลาเจน
มาร์ค มาร์คเปลี่ยนครีมเป็นฟิล์ม
มาร์คคอลลาเจนนะทุกคน
เปลี่ยน ครีมเป็นฟิล์มจ้ะ
ใช่แล้วนะคุณใช้คุณทาไปสักสิบนาทีนะฮะแล้วคุณก็ลอกออกได้เลยจะเป็นแผ่นฟิล์มออกมานะทุกคน
ใช่เปลี่ยนครีมเป็นฟิล์ม คุณแล้วมันเหมาะกับคุณตอนนี้เพราะว่ามันเป็น mini size เหมาะกับเป็นเป็นการแบบเปิดใจพกพา
พกพา ทำงานทำงานตอนเที่ยงเงี้ยนอนตอนเที่ยงเงี้ยมาร์กได้เลยใช่ไหมเลิศ
ก็มาร์คไว้เลยใช่ ใช่อย่างสมมติ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณบอกเหลือสองเก้าสามมันเป็นไปได้ไงอ่ะ
หมูน้อยเขาก็ชอบเช็คราคาไงหมูน้อยอ่ะเขาเช็คราคาให้เราอ่ะ
หรอ
อย่างสมมติว่า
หมูน้อยจริงเหรอ
สั่งซื้อว่าคุณหมูน้อยทำงานใช่ไหมพักเที่ยงคุณหมูน้อยก็พอกเลยคุณหมูน้อยมาร์คไว้เลย
พ่อ
เออโดนฮาราคิรีไปแล้ว
ใครอะไรกันนะ
ใครพูดไม่น่ารักนะคะ
โดนยานิยาฮาราคิรีนะคะ
ทางด้านนี้ ฮาราคิเร่
ทำผิดเที่ยง
สั่งฮาราคิเร่
โอเคเรามา
สะใจมากสะใจมาก
เรามาที่แบรนด์ต่อไปดี
อ๋อเราต่อไปแล้วเห
แม่
แบรนด์ต่อไป
รอ
ต่อไปค่ะว้ายเราชอบนี้คุณยุ้ย
มาเลยจ้า หุย
คนเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณยุ้ย
คนเยอะ
ก่อน
คุณยุ้ย
ลืมลืมลงคลิปให้คุณยุ้ยคุณยุ้ยคุณยุ้ยขอโทษ
อะไรอะเธอลง งั้นลงคลิปก่อนไหมแล้วค่อยมาอะไร
ทำไมอ่ะ สพ
เดี๋ยวนะ
ไงเธอเก็บให้ดี
หรอ
แต่ว่าลงไม่เป็นน่ะต้องให้ทีมช่วยหน่อย
เอาเริ่มสุด
คุณยุ้ย
อะไรคะอะไรคะ อะไรคะคุณยุ้ย
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง พอคุณยุ้ยมาลืมเลยลงลืมลงคลิป
ไม่แล้วคุณยุ้ยยังไงเราโฟนอินคุณยุ้ยไหมอ่ะ
โฟนไหมอะ
อยู่นี่
นี่ไงนี่ไง
พี่ยุ้ย
แป๊บนึงค่ะยังไม่มา
เออเดี๋ยวนะขอให้ทีม
คุณยุ้ย
รีบพูดลุยยุ้ย จะไปกับแสงสี
พี่ยุ้ยสวัสดีค่ะ
พี่ยุ้ยสวัสดีค่ะขอพอพี่ยุ้ยก่อนนะเพื่อนเพื่อน
มัว มัวแต่ไลฟ์ลืมลืมลงคลิปเลยค่ะพี่ยุ้ยขอลงคลิปแป๊บนึงนะคะ
เพื่อน คลิปอะไรอ่ะ
อ้าวเธอ
คลิปพี่ยุ้ยอะแหละ
เอาคลิปพี่ยุ้ย
เดี๋ยวขอขึ้นหน้าได้ไหมพี่ยุ้ย
ได้ไหมไม่ได้
พี่ยุ้ยแต่งหน้าเรียบร้อย
พี่ยุ้ยสวัสดีนะคะขอลงคลิปพี่ยุ้ยแป๊บนึงนะคะ
พี่ยุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
อันนี้
เจอกันอี
ะ
ก๊อปปี้แล้ว
กครั้งที่นี่ค่ะ
เราหันกล้องหรือตรงนี้ไหมหรือ
พี่ยุ้ยวันนั้นมันดึกไปเนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ยุ้ยแป๊บนึงนะขอเออ
ใช่วันนี้ไม่ดึกพี่ยุ้ยเรา
วันนี้ไม่ดึกวันนี้สบายสบาย
เราคุยกันแบบนี้
อ่ะพี่อ้นร้องเพลงให้พี่ยุ้ยฟังก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่
พี่ยุ้ยเดี๋ยวอ้นกับพี่เอกกี้จะร้องเพลงให้ฟังนะ
เมื่อกี้
เรา
คะ
พี่ไอ้นี่แล้ว
ไม่ตรงติดตรงไหนอ่ะ
ก๊อปปี้ไว้แล้ว
อย่างนี้ได้ไหมอะทุกคน
แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดมีพยาบาลเดินมาด้านหลังไม่ต้องตกใจนะพอดีวันนี้พี่อยู่โรงพยาบาลมาเฝ้ามาเฝ้าไข้มาเฝ้าพี่วัดค่ะ
อ๋อ
อ้าวพี่วัดเป็นอะไรคะ
หายไวๆ
พี่วัดไม่สบายค่ะ
อ๋อโอเคนิดหน่อยเดี๋ยวก็
ไม่สบาย
โอเคหายไวๆ
หายแล้วนะ
โอ้
ค่ะ
หายไวๆนะคะ
ครับ
โอเคมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้พี่ยุ้ยมีอะไรมาแนะนำคะ
วันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ที่แบบดีมากๆนะคะแล้วก็แบบว่าดังมากๆใน TikTok เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมา
เลิศ
ขายแบบด้วยกันแบบเลิศๆเลยวันนี้
ในราคาน่ารักน่ารักเนาะ
นี่แกะเลยเราแกะเลย
ราคาน่ารักที่สุดนะคะบอกเลยนะคะใครที่ดูเราอยู่นะเตรียม
ดูง่ายดูง่าย
F ได้เลยค่ะ
ครับ
เย
อ่ะเดี๋ยวเราแกะให้ดูเนาะอ่ะมีสองสองสองสีใช่ไหม
่ อันไหนที่
อ่ะ
สองรุ่น
แกะแล้วนะ
โอเค
โอ
โอเค
มา
เคค่ะ
อันนี้เริ่มเริ่มเลยไหมคะเริ่ม
มาได้เลย
เริ่ม
เริ่ม
เลยไหม
ได้เลยค่ะพี่ยุ้ยค่ะเริ่มเลยค่ะ
ได้เลยค่ะพี่ยุ้ยจ๋า
โอเคค่ะ
มา
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค
ได้ค่ะ
อ่ะ
อ่ะกล่องนี้ก่อนไหม
สำหรับวัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเราจะเอาตัวไหนขึ้นก่อนเราจะเอาแป้งพับหรือ cushion ขึ้นก่อน
แป้งมา
หรือว่าหรือว่าเราควร
อันนี้เป็นแป้ง
cushion เพราะ cushion แล้วก็ต่อด้วยแป้งใช่ไหมคะทาทับ
อ๋อมันจะต้องลง cushion ก่อน
ได้
อย่างนี้ป่ะ
ใช่ไหม
เลยได้หมด
อ่ะโอเค
ดีไหมคะ
โอเครู้เรื่อง
เดี๋ยวพี่ขอใส่แอปก่อนนะนี่เลยจะได้น่ารักขึ้น
อ้าวพี่ยุ้ยใส่แอปด้วย
อันนี้ cushion ใช่ไหมอันนี้คือ cushion กล่อง
มีการ
cushion
cushion ใช่ไหม
บอกด้วยว่าใส่แอป
ใช่
อ่ะกล่องนี้เป็น cushion นะคะทุกคน
ไหนจ้าไหนคะ
นี้เลยครับ
โอเคค่ะมา
อุ๊ยฉันต้องไปทำเล็บแล้วลืมไปว่าฉันต้องโชว์นิ้วต่อไปฉันต้องเล็บ
มา
อ่ะเชิญครับพี่ยุ้ย
โอเคค่ะมาสำหรับตัว cushion นะคะต้องต้องบอกว่าตัวนี้เราขายดีมากเพราะพรีเซนเตอร์ของเรานั่นคือน้องอิงฟ้าค่ะอิงฟ้าวราหะทุกคนพี่บอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะตั้งแต่เราเปิดตัวมานะคะยอดขายถล่มทลายมากๆรู้ไหมคะเพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า cushion เนี่ยจริงๆมันมีเยอะมากเลยใช่ไหมคะแต่ว่า cushion สูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะของแบรนด์ออร่าริสเลยนะคะพี่ต้องบอกว่าเราอะดูแบบมาเยอะมากมาหลายผลิตภัณฑ์มากทั้งแบรนด์ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ครับ
เราก็เลยนะคะคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาเลยนะคะแบบจับมือกันกับ อาร์ ดี เลยว่า ขอผลิต cushion นะคะที่ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศของคนไทยสภาพอากาศบ้านเราอ่ะมันร้อนใช่ไหมคะแล้วก็ผิวของคนไทยด้วยนะคะจึงได้ออกมาเป็น cushion สูตรนี้เลยต้องบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะของออร่าริสนะคะแล้วก็เป็น
ครับ
นะคะต้องบอกเป็นนวัตกรรมใหม่นะคุณเอกกี้คือตัวนี้นะคะทาไปแล้วปุ๊บนะพี่บอกเลยว่าเนี่ยพี่ทาตั้งแต่หกโมงเช้าตื่นเช้าเลยค่ะเพราะมานอนเฝ้าพี่วัดที่โรงพยาบาลแต่ว่าตอนนี้จะสองทุ่มสี่สิบเกือบสามทุ่มหน้าไม่
อ่าอ่า
drop เลยนะแล้วก็หน้าฉ่
อ๋อ
อ๋อ
ำหน้าฉ่ำหน้าฉ่ำใช่ความฉ่ำความเงายังอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือหน้าไม่เป็นปลาทู
ความฉ่ำวาวยังอยู่ เออ
อ๋อปลา
อุ้ยดีตรง
คุณเอกกี้นึก
ทู
นี้เนาะ
ภาพไหมอ่าไม่ใช่ที่ออกมาคือหน้าไม่เป็นปลาทูหมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราทา cushion ที่มันเงาเกินไปมันฉ่ำเกินไปอะค่ะหน้ามันจะเงาแล้วที่ว่าหน้าเป็นปลาทูอะมันจะวิ้งเกินไปตัว
ค่ะ
cushion ตัวนี้นะคะน่าจะ น่าจะ matte ไม่ matte เกินไปแล้วก็น่าจะฉ่ำเงาระดับที่พอดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญของเรามีสามเบอร์ด้วยกันนะคะเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
เหมาะสำหรับผิวขาวเบอร์สองผิวสองสีเบอร์สามเหมาะสำหรับผิวสีแทนมีสามเบอร์
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะ อิงฟ้าวราหะใช้ในการแบบแต่งหน้าเกือบทุกวันเลยค่ะตื่นเช้าใช้ตัวนี้เวลาเดินทางไปไหนก็ตามไปต่างประเทศนะคะน้องก็ใช้ตัวนี้
อืม
น้องบอกว่าน้องพกติดตัวตลอดเวลาเลยนะคะ
อืม นี่ทาทับ
น้อง
แล้วก็
น้องอิงฟ้าใช้เบอร์ไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
แล้ว อิงฟ้าใช้เบอร์สองค่ะ
เบอร์
อิง
เบอร์
สอง
ฟ้าที่เบอร์สองใช่นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้กันแดดห้าสิบเท่าใครที่แบบอยู่ในแสงไฟหรือว่าอยู่หน้ามือถือตลอดนะคะตัวนี้กันแดดห้าสิบเท่า
สอง
พี เอ สี่บวกด้วยนะคะแล้วก็มีงานวิจัยรองรับด้วยนะคะตัวนี้นะคะไม่ก่อให้เกิดสิวแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะตัวนี้ลดลดมลภาวะด้วยนะคะพี่บอกเลยว่าตัวนี้นะคะใครที่ใช้ไม่ต้องกังวลเรื่องการระคายเคืองหรือว่าอุดตันนะคะตัวนี้เป็น cushion ไม่ใช่แค่ cushion นะเป็นบำรุงผิวในตัวด้วยนะคะก็คือรวมในตลับนี้เลยฉะนั้นใครที่ได้ใช้ตลับนี้พี่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆกับการที่คุณลงทุนนะจากที่พี่บอกเมื่อกี้นะคะเรารู้สึกว่าเอ้ยแบบคุ้มขนาดนี้ราคามันก็ต้องสูงใช่ไหมแบบว่า
ค่ะ
ครับ
ไปเก้าร้อยหรือพันกว่า up ใช่ไหมคะแต่วันนี้มี
อ่า
เท่าไหร่คะ
โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในไลฟ์พิชานะ
ตะกร้ามายังตะกร้ามายัง
แต่กล้ามายังคะแต่กล้ามายังให้เฉพาะ
ตอนนี้ตะกร้าเป็น
แป๊บหนึ่งพี่ยุ้ย
ในไลฟ์นะ
เป็นแป้งพับอยู่นะคะ
แป๊บหนึ่งครับพี่ยุ้ย
อ่า
ต้องเป็น cushion
ตอนนี้เป็นแป้งพับอยู่
cushion นะคะ
cushion
ขอขึ้น cushion หน่อย
ตอนนี้ ตอนนี้เทนย่าทาไปแล้วนะทับเครื่องสำอางนะคะทุกคน
อ่า
ทาทับไปเลยนะคะเห็นไหมว่ามันจะไม่ไม่เป็นคราบด้วยอ่ะ
เออ
คือที่มันดีมากเลยอย่างที่พี่ยุ้ยบอกว่ามันจะเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา
ไม่เป็นคราบ
อืม
บ้านเราอากาศร้อนไงมัน
ใช่
ครับ
ก็ต้องปรับไปตามสภาพอากาศไง
เนาะอ่ะเดี๋ยวดู
ใช่
อ่า
ตะกร้าก่อนขอเป็นตะกร้า cushion มาก่อนนะครับ
cushion
cushion
ราคายังไง
นะค
ค่ะ
ฮะพี่ยุ้ยราคายังไง
ะ
อ่าราคาปกตินะพี่บอกเลยว่าประมาณห้าร้อยเก้าสิบบาทหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ตลับนะแต่ว่าวันนี้มีโปรโมชั่นในไลฟ์พิชานะคะเหลือสองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบเก้าบา
สองห้าเก้
ท
ใช่ใช่
ลดเกินห้าสิบ
า
หรือ
เปอร์เซ็นต์ไปเลย
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าใครจะแบบว่า F แบบว่ากดมาเลยนะคะสี่ตลับนะคะสี่ตลับดูในตะกร้าได้เลยตอนนี้พี่รู้สึกว่ามันจะเหลือแบบคุ้มมากอะแบบแค่สองร้อยนิดๆเองนะประมาณสี่ตลับ
เหลือพัน เหลือพันเก้าสิบเก้าป่ะสี่ตลับพันเก้าสิบเก้าเดี๋ยว
พันเก้าสิบเก้าอะค่ะ
อ๋ อ
พันเก้าสิบเก้า
คุ้มมากนะคะได้สี่ตลับเลยนะ
ซึ่ง
มายัง
คะคุ้มมาก
ไปคละคละเบอร์ได้ใช่ไหมฮะถ้า
เอ่ย
ๆพระพระเบอร์ได้นะคะแจ้งมาได้เลยว่าจะเอาเบอร์ไหนนะคะคุ้มมากๆ
สี่ตลับ
cushion พี่บอกเลยว่าคุ้มมากๆหรือใครสามารถใช้ cushion นะคะแทนรองพื้นได้เลย
พี่ยุ้ยค่ะแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้ตะกร้าตะกร้าตอนนี้ยัง
นะคะตัวนี้ จะ
ยังเป็นแป้งพับอยู่
มีแค่แป้งพับอย่างเดียวนะคะ
เราขึ้นแป้งพับก่อนได้ไหมพี่ยุ้ย
หรือยังไง
ได้ได้ได้มาเดี๋ยวเราเอาไปไปพักก่อนได้โอเค
นะพอตะกร้าแป้งพับมาเดี๋ยว คนที่รอแป้งพับนะครับตอนนี้
อ่ะแป้งพับนะเมื่อกี้
อ่า
เดี๋ยวเราต่อเวลาให้
เมื่อกี้พี่ย่าลงลง cushion ไปแล้วเดี๋ยวจะทาแป้งทับทับนะคะ
อ่าพี่ย่าแป้งแป้งพับ
อ่ะ
ค่ะ
พี่ยุ้ยอ่ะต่อไปแป้งพับได้เลยค่ะ
โอเคมา สำหรับแป้งพับตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นสูตรใหม่ของออร่าลีตัวนี้เราขายมาสิบปีแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้วันที่พี่ถือตรงนี้นะคะก็คือเป็นสูตรใหม่เลยนะคะซึ่งพรีเซนเตอร์ก็คือเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
อ่าน้องเจน
เทียนโพเลย
นั่นเองนะคะ
นี่
น้องเจนอืม
อ่านะคะต้องบอกว่าตัวนี้นะคะขายดีมากๆนะคะใครที่ได้ใช้กลับมาซื้อซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่แป้งค่ะทุกคน
ค่ะ
เขาเขาเป็นแป้งที่มีบำรุงผิวในตัวและสูตรใหม่นะคะต้องบอกว่ามีสารสกัดนะคะมากกว่าสิบเอ็ดชนิดด้วยกันนะคะ
ครับ
อืม
โอ้โหแบบเยอะมากถ้าเกิดให้พี่พูด
ตัวเด่นๆอะไรพูดได้ไหม
เด็ดๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้งนะคะ ต้องบอกว่าเป็นมีทั้งหอยมีทั้งหอยทากนะคะ แล้วก็มีเอ่อ
คอลลาเจนปลาดาว
น้ำผึ้งทองคำคอลลาเจนนะคะนะคะ
โอ
มีห้ลายตัวเลย
ครับ
นะคะ ต้องบอกว่ามีมีหลายตัวที่ช่วยในการบำรุงผิวเลย ฉะนั้นนะคะ การที่เราทาแป้งเนี่ย ถ้าเราทาแค่แป้งอย่างเดียวไม่พอนะคะคุณเอกกี้คือจะต้องมีบำรุงผิวไปในตัวด้วยทำให้หน้าเราชุ่มชื่นเปล่งปลั่งนะคะ
ครับ
ไม่มีริ้วรอยด้วยนะคะเรา
ตอนนี้ cushion มาแล้วนะพี่พี่
อ่ะ
cushion มาแล้วตะกร้าที่หนึ่ง
อ่ะ
อ่ามีสองตะกร้าโอเค
แล้วก็แป้งพับตะกร้าที่สองแล้วนะตอนนี้ใครฟังแล้วอยากจะกดอะไรกดได้เลย
แต่แนะนำนะให้ใช้ cushion
อ่ะ เรากดตะกร้าไหนก็ได้ใช่
cushion แล้วก็ตามด้วยตัวแป้งจะเลิศมาก
ใช่
เลิศจริง
ซึ่ง
ใช่
ซึ่งโปรก็ราคาเดียวกันเลยใช่ไหมฮะพี่ยุ้ยทั้งแป้งแล้วก็ cushion
สามารถซื้อคลากันได้ด้วยค่ะ
โอ้ได้ด้วย
สามารถที่จะเอาใช่ใช่จะเอา cushion หนึ่งแป้งหนึ่งก็ได้ ดูในตะกร้าได้เลยค่ะ ดูในตะกร้าได้เลย
อ๋อ
มีโปรโมชั่น
คือ
เลือกได้เลย
ให้
ถ้าหนึ่งตลับสองร้อยเก้าสิบจากห้าร้อยเก้าสิบถ้าสองตลับห้าแปดเก้าจาก
ใช่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบคุณก็คลาได้อ๋อ
ใช่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะหรือว่าจะเป็นสี่สี่ชิ้นก็ได้อะค่ะ
แล้วก็
ซื้อสองแถมสองค่ะสี่ชิ้น
อ๋อสี่ชิ้นก็ได
วิคุ้มนะเพราะว่าคุณ
้
อืม
คุณเลือกเบอร์ได้ด้วยไง
อ่า
สาวๆที่
ใช่
ใช่
สาวๆที่แต่งหน้าไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะคะใช้ง่ายมากทั้งสองตัวนี้จริงๆอ่ะพวกเราคือทั้งหมดก็แต่งหน้าไม่เป็นส่วนใหญ่จะแต่งกับช่างแต่งหน้าแต่ก็
ถูกต้อง
วันสบายๆไงเออ
มีพกเอาไว้ในกระเป๋าใช่เพราะว่าเป็นวันที่เป็นแบบไม่ต้องเป็นวันทำงานมากอะไรมากคือมันสามารถจะเกลี่ยง่ายแล้วก็ติดทนนานด้วยไม่ต้องกลัวว่าจะใช้ไม่ได้ใช้ไม่เป็นเงี้ย
ถูกต้อง
เนี่ยอ้นอ้นซับด้วยเบอร์สาม
ใช่ค่ะ
เนาะมันเลิศอ่ะ
โอเคเลยอ่ะ จริง
เลิศเนียนมาก่ค่ะ
ใช
งั้นแป้งแป้งเราเราเราบอกนิดนึงนะฮะสำหรับเบอร์ศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับผิวขาวโทนชมพูใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะเหมาะสำหรับผิวขาวชมพูเบอร์สองเหมาะสำหรับผิวสองสีนะคะแล้วก็เบอร์สามเหมาะสำหรับผิวสีแทนค่ะเลือกเบอร์ไหนก็ได้แต่แต่จริงๆผู้หญิงเราไม่ควรมีเบอร์เดียวนะยีว่า
ครับ
ผสมไว้ใช่ไหม
จะต้องมีให้ครบสี
ยังไม่ได้แกะเลย
พี่ยุ้ย
ใช่เราคละสี
ใช่
คละไปเลย
ได้เลยค่ะ
จริง
นะคะหรือว่าจะซื้อเป็น cushion สองแป้งสองหรือว่า cushion สามแป้งหนึ่งก็ได้นะคะ
จริง
แต่ว่าวิธีการนะยุบอกเลยว่าให้ทา cushion ก่อนก็ได้สำหรับใครที่แบบว่าอยากที่จะแบบต้องการปกปิดทา cushion ก่อนแล้วก็ตามด้วยแป้งพับได้เลย
อ่า
ตัวนี้นะคะกันน้ำนะคะกันน้ำได้ถึงนะคะสิบหก สิบหกชั่วโมงเลยนะคะที่บอกเลยตัวนี้นะคะกันน้ำได้ยาวนานมากๆนะคะแล้วก็หน้าไม่ drop ระหว่างวันด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
สามารถที่จะเติมได้ด้วยระหว่างวันไม่เป็นคราบไม่หน้าไม่ crack ด้วยนะคะตัวนี้บ้อกเลยว่าเนี่ยแป้งเราขายมาสิบปีแล้วนะคะการัน
โอ
โอ้
ตีได้เลย
ก็
อ๋อ
มั่นใจได้เลย
คือ จะเล่นกีฬาทางน้ำก็ได้ใช่ไหมพี่ยุ้ยเนาะ
ได้
อ่า
ค่ะได้ได้
อุ้ย ถ้าพี่เอกกี้แนะนำเบอร์ไหนดีคะ
เออ อืม
ผู้ชาย
ยูแนะนำยูแนะนำถ้าผิวสวยแบบนี้แนะนำเบอร์หนึ่งไปเลยค่ะจริง
เบอร์หนึ่งไปเล
ผิวสวย
เออ
ย
จริงๆที่พูดเลยข้างหลังยุ้ยนะเป็นคนผิวสองสีใช่ไหมทาเบอร์หนึ่งนะ
ใช่ไหม
เออ
เพราะ
เบอร์หนึ่งไปเลย
เนาะ
ยุ้ยมีความรู้สึกว่า
กลับหัว
ยุ้ยมีความรู้สึกว่าหน้าขาวคือสวยอ่ะอันนี้คือตัวเองนะตัวเอง
กับหัว ปะ
เบอร์หนึ่งไปเลย
แต่ว่าจริงๆจริงๆเราทาให้เหมาะกับสีผิวเราก็ได้ค่ะแต่ว่าแนะนำแต่ว่าเบอร์ที่ขายดีที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
อ่า
อ่าเบอร์สองจะขายดีที่สุดเลย
อ
เออื
มโอเค
เนี่ยเป็นเรานะถ้าโปรอย่างเงี้ยเราซื้อไปเลยทุกเบอร์
ใช่คือรวบไปเลยเพราะอย่าง
ใช่
แล้วไปใช้ในวัน
อย่าง อย่างที่พี่ยุ้ยบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องมีแป้งเบอร์เดียวไง
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่ยุ้ยทำไมบางคนได้ร้อยกว่าบาทเองอะ
เฮ้ยมีมีน้องบอกว่าได้ร้อยเก้าบาทเองอ่ะน้อง
ฮ
อ้าวเหรอ
นอ
ะ
แสดงว่าแสดงว่าเขาแสดงว่า
นน่ะ
TikTok ให้ราคาแบบว่ามีคูปองให้หรือเปล่าคะพี่ชา
เนี่ยแล้วก็มีน้องกันบอกว่าได้ร้อยยี่สิบสี่น้องนอน
พี่ย่าค่ะ
เออ
โอ้
บอกว่าได้ร้อยเก้าบาทค่ะ
คุณกันสั่งแล้ว
คุ้มมาก คุ้มมาก
รถ
ราคาดีมากทุกคนแต่ตอน
คุ้มจริงค่ะ
คุ้มมาก
ตอนนี้คอลอกเลย
คุณน้ำอ้อยได้สองห้าเก้า
ใครที่อยากได้โปรโมชั่นไหนดูในตะกร้าได้เลยนะคะ
โดด คอลอก
เออ
คือคุ้มมากๆเลยค่ะ
สุดยอดแล้วก็จริงๆนะคะช่างแต่งหน้าแนะนำที่เขาใช้จริงๆอะค่ะคือนอกจากพัฟที่อยู่ในนี้นะคะพัฟ Magic Dragon แล้วคุณใช้แปรงก็ได้ของคุณอะใช้แปรงเก่ลี่ยก็ได้ถนัดแบบไหนก็ใช้อย่างนั้นได้เลย
ใช จริงค่ะ ใช่ค่ะ
สะดวกมาก
เธอเธอดูแลพิธีกรร่วมด้วยจ้ะ
อืม เอาคุณทำไมคอลอกคราบเป็นกันคะ
ตัว
ต่อต่อต่อ
ตัวก่อนด้านนี้
จากตัวที่แล้ว นั่นแหละค่ะ
ตัวก่อนหน้านี้
รวบไปเลยสำหรับราคานี้นะคะที่พี่ยุ้ยแนะนำค่ะอลิสสั่งแล้วค่ะโอเค
เย
ขอบคุณค่ะ
ใคร้สั่งแล้วใครสั่งแล้วเบอร์ไหนบอกเราหน่อย
อลิสอลิส
ใครสั่งแล้วเบอร์ไหนบอกเราหน่อยนะจ๊ะ
นี่ไงช่างแต่งหน้าเราบอกเห็นไหมใช้แปรงแปรงที่ใช้ใช้กับแปรงสะดวกสุดๆอืม
ใช่ สะดวกมากค่ะคุณแล้วแล้วคุณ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 ก๊อปตี้ยังอยู่ไหมเนี่ย
เขาเสียชีวิตไปแล้วค่ะแต่ว่าเขาเขา
คุณก๊อปตี้ยังอยู่ไหมเนี่ย
ช่างแต่งหน้าเรา
พิมพ์เข้ามาเขากลับไปแล้ว <laughs> เขาก็แนะนำเข้ามาเขาเป็นช่างแต่งหน้า
เราย้ำโปรอีกทีดีกว่าค่ะพี่ยุ้ยค่ะ
โอเค
ย้ำโปรเลยนะคะว่าวันนี้เฉพาะในไลฟ์พี่ยานะคุ้มสุดๆเลยนะคะเมื่อกี้เห็นบอกว่าได้แบบราคาถูกมากๆเลย
ค่ะ ใช่ราคาดีมาก
ใช่
ยุ้ยแนะนำว่าให้ดูในตะกร้าได้เลยเพราะว่าเพราะเดี๋ยวนี้มีคูปอง TikTok เข้ามาตลอดเวลาเลยค่ะยุ้ยก็เลยไม่ชัวร์เรื่องราคานะคะแต่ว่าที่แน่ๆนะราคาปกติหนึ่งตลับน่ะห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าวันนี้นะคะเมื่อกี้ให้ไปอยู่ที่ตลับละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ตอนนี้เหมือนจะเหลือละเหมือนจะเหลือถูกกว่านี้ด้วยนะคะตอนนี้ยัง้ไม่แน่ใจเลยคือเข้าดูในตะกร้านะคะอยากได้โปรโมชั่นไหนสามารถที่จะกดได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
โอ โทษ
cushion หรือว่าแป้งพับนะคะจริงๆแล้วยี่ว่าซื้อ cushion สองแป้งสองอันนี้คุ้มมากๆได้สี่ตลับเราใช้เรื่อยๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถซื้อฝากกับทุกคนได้นะฝากเพื่อนๆที่ทำงานฝากคุณพ่อคุณแม่ได้หรือว่าซื้อเก็บซื้อตุนได้เลยเพราะมันคุ้มมากๆนะคะ
อ่าใช่ซื้อฝาก ค่ะ
ก็วันนี้ให้แบบคุ้มสุดๆเลยในไลฟ์ของพี่ชาติของพี่ย่าเลยในวันนี้
ยากค่ะ ค่ะ
เลิศมากค่ะ
ทุกคนจะบอกว่าพันกว่าบาทตอนนี้จาก สองพันสามร้อยหกสิบ นะฮะสี่ตลับเหลือ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทแล้วถ้าใครมีคูปองเนี้ยใช้ได้อีกนะบางทีไม่เหลือพันไม่เหลือเหลือไม่ถึงพันด้วย
อืม
ใช่
ได้ทั้งสี่ตลับแล้วคุณไปคละได้นะ
อืม
cushion สองแป้งพับอีกสองได้หมด
อืม
แล้วคุณราคาดีขนาดนี้คุณควรจะมีแป้งดีๆที่จะติดตัวเอาไว้
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ซื้อให้แม่ก็ได้หรือว่าจะซื้อให้เพื่อนก็ได้หรือซื้อไปจับฉลากก็ได้ช่วงนี้เป็นฉลองไตรมาสสุดท้ายของปี
ใช่ ค่ะแล้วเวลาใช้ตัวนี้
เนอะ
อืม
คือไม่หยาไม่เยิ้มนะค
ไม่
พี่ย่า
ะ
เยิ้มไม่
ใช้เบอร์
คือมันกัน
แสบไม่
ไหน
เหงื่อ
แคลก
คะพี่ย่าใช้เบอร์ไหน
อืม
พี่อย่างที่เหมาะกับเบอร์ไหนคะพี่ยุ้ย
คะ
ถ้าแนะนำเลยวันนั้นที่เห็นพี่ย่าว่าพี่ย่าเบอร์หนึ่ง
เบอร์
แค่เบอร์
เบอร์
เพราะ
หนึ่ง
หนึ่งใช
พี่ย่าผิว
หนึ่ง
่
ขาวอ่ะใช่ค่ะแพ็คเบอร์หนึ่ง
แต่เมื่อกี้ เอาจริงๆเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้พี่อาใช้เบอร์อะไรนะ เบอร์สองเมื่อกี้ใช้เบอร์สองก็ถือว่าก็โอเค
เบอร์สอง
อ่ะมันก็แล้วแต่เรา
นะแสดงว่าใช้ได้
ใช่
ก็ต้องลอง
สองเบอร์
ได้
ดู
เนาะ
ใช้ได้สองเบอร์ค่ะใช้ได้สองเบอร์ได้
อันนี้เบอร์หนึ่ง ค่ะ
อืม
เลยค่ะ
ลดค่ะ
จัดไปเลยนะ cushion
เหมาะมากสำหรับ
เลย
ออร่าเรช
คนที่ คนที่แบบแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นอย่างพวกเรานะคะสับเออมันจะเนียน
เหมาะสุดๆสะดวกเกลี่ยง่าย
ลง cushion ก่อนแล้วก็ต่อด้วยตัวแป้งนะคะเนี่ยเมื่อกี้ทาทับเครื่องสำอางไปนะคะ
ใช่
ไม่เป็นคราบเลยทุกคน
เนี่ยมีแต่คนบอกว่าแป้งลูกรักมากเลย
แป้งลูกรักแบรนด์นี้สั่งแล้วคุณจูกี้
สั่งแล้วใครสั่งแล้วมาบอกเราหน่อยบอกเราหน่อยสั่งเลยราคานี้วันนี้ต้องบอกว่าสุดๆ
ขอบคุณค่ะ
พิเศษสุดๆ
ใช่ค่ะ พิเศษราคาดีมากจริง ๆ นะคะ กับ cushion ของ Aura Rich แล้วก็ตัวแป้งด้วยนะคะ
พี่ยุ้ยเขาก็น่ารักเนอะเขาก็ไปทุกไลฟ์เหมือนกันเนอะพี่ยุ้ย
รุ่นใหม่ล่าสุด
<laughs> พี่ยุ้ยก็เลิศเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อ
ไม่แล้วพี่ยุ้ยขายดีอยู่แล้ว
โอ
เดี๋ยวต่อได้อะไร
ไง
้
พี่แท็กต่อ
พี่ยุ้ยขายขายดีอยู่แล้ว แต่ว่ามาไลฟ์แบบเหมือนเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้า
พี่ยุ้ยไปต่อไหนคะต่อต่อดรมาริกากับพี่แท็กเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ใช่ใช่
น่ารักที่สุดเลย
ฝากความคิดถึงถึงดรมาริกาด้วยนะคะวันนั้นเจอเขาเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ ได้เลยได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันวันที่สามสิบเอ็ด
ได้เลยค่ะ
นะคะพี่ยุ้ย
อุ้ยเจอกันสามสิบเอ็ดอีก
ได้เลยค่ะพี่ย่าขอบคุณมากวันนี้เห็นคลิปแล้วอ่ะน่ารักมากๆเลยอ่ะ
ใช่
เอ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้พี่เช็คส่งมา
อ
ค่ะ
ให้
ไปถ่ายถ่ายคลิปกับคุณหนิงปณิมา
น่ารักมาก
อ๋
อ๋อมี
ออร่า
อ
ผมประมีผมประตรง
เรชใช่
น่ารักมาก
นี้
แล้วต้องลงทุ่มหนึ่งแล้วเมื่อกี้เจอพี่ยุ้ยตายแล้วลืมลง
ลืม
ลืม
คลิป
ลง เซ็นสัญญากับพี่ยุ้ยไปแล้วลืมลง
ลืมลงคลิปแต่ลงแล้วค่ะทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะคะ กับคลิปที่ทำมาแล้วก็มีกดตะกร้าด้วย แต่ตอนนี้กดตะกร้าในช่องนี้ตอนนี้เลยนะ
ตรงนี้ก่อน
ใช
คะตรงนี้ก่
เนาะ
่โค้งสุดท้ายแล้วนะก่อนจะแหกโค้งไปตรงนี้
อนราคาดี
อ่ะทวนอีกทีหนึ่งเนาะ
รีบรวบไปค่ะ
ถ้าตลับเดียวนะฮะจะ ห้าร้อยเก้าสิบ เอาไป สองร้อยห้าสิบเก้า ทั้ง cushion แล้วก็แป้งพับ
จ้ะ
แต่ถ้าซื้อสี่ตลับคุ้มมากเลย หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทจาก สองพันสามร้อยหกสิบ คุณไปคละได้เลยจะเป็น cushion หรือว่าแป้งพับใดๆนะคละกันได้เลย เบอร์ก็คละได้หมดเลือกได้อีก
โอ้
เออ
ตุนแล้วค่ะจึ้งมาก
เลิศ จึ้งจริง
ตุนไปเลยค่ะเป็นฉันก็ต้องตุนนะเพราะว่า
จึ้งจริง
cushion ก็ต้องใช้
ใช่
ใช่ค่ะ
แป้งพับก็ต้องใช้
ใช่
คุณทองคุณยังซื้อเลยแพงขนาดไหนคุณอันนี้ราคาดีมากเลยแล้วมันดีกับตัวคุณด้วยเนี่ย
ในส่วนของ
ไม่
คุณจะไม่ซื้อ
อ่ะ
ติดดอยด้วยนะจ๊ะไม่ติดดอย
ได้ยังไงเออไม่ติดดอย
เออ
สั่งแล้วค่ะสองหนึ่งสี่คุณโอศรีสะเก
ไม่ติดดอย เย
ษ
เดี๋ยวก่อ้น ราคาราคาลดอยู่แล้วยังได้ราคาคูปองอีกเหรอ
ลดไปอีกอ่ะคุณโอคุณโอได้ราคานี้คุณโอเอาไปขายกินส่วนต่างเถอะค่ะจริงๆแล้วก็เก็บเอาไว้ใช้ส่วนหนึ่ง
อืมใช่ค่ะกดที่ตะกร้าอย่าลืม
อืม
confirm ยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวไม่ได้ราคานี้นะคะราคาจึ้งมากนะคะ
โอเค
มีคูปอง
โอ้
ใช้ได้
โอเ
ยเลิศมี
เลยนะ
ค
คูปองมีคูปอง
จ้ะ
เจอกันใหม่นะพี่ยุ้ย
จ้ะ
พี่ยุ้ยค่ะขอให้พี่วัดหายไวๆนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ใช่ขอให้หายไวๆไหมทันวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
บอกพี่วัด
แล้วเจอกันค่ะ
ะ
คร
ค่ะสวัสดี
พี่ย่าขอบคุณ
ับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
หนึ่งบทเพลงสำหรับการสวอปลูกค้าท่านต่อไปฝากรักเอาไว
เอาไว้
้
ฝากไปในแสงดวงดาว
ฝาก แสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาวคุณ
ที่ส่องประกายวับวา เธอจะเธอจะ
คุณฟ้าใหม่จะโทรหาคุณไหมอ่ะ
ไม่หรอกเพราะว่าเสียค่าลิขสิทธิ์ในช่องนั้นนะแต่ว่าช่องนี้ไม่ได้เสีย
มันใจได้ไหมไม่แต่เราก็ไม่ได้ร้องเพื่อการค้าอะไรนี่
ก็เนิ
เป็
น
นวิ
นี่ เราให้เพี้ยนๆไปสิจะได้ไม่มีลิขสิทธิ์
บนดิว
มาถ้าเป็นเพี้ยนเดี๋ยวร้องให้จะได้เพี้ยน
นี่คนนี้เขาเคยจะอยู่แกรมมี่นะจ๊ะ
เอาได้ยังไงอะ
คนนี้นะจ๊ะจะเซ็นสัญญาแล้วนะจ๊ะ
แล้วไปออดิชั่นด้วยเพลงอะไร
ในวันพรุ่งนี้เซ็นสัญญาแล้ว แต่ว่าจากนั้นจากนั้นก็คือเอ่อ
ฟ้าผ่าเหรอ
เปลี่ยนใจเพราะว่าเป็นคนร้องเพลงไม่พอไม่เป็นไม่มั่นใจ
ถามจริง
จริง
จากนั้นพี่สมเกียรติบอกว่า
พี่สมเกียรติผู้จัดการเขา
มาอยู่พระรามเก้าดีกว่า เลี้ยวขวา
ไม่ตอนแรกอะอยู่ไฟสไตล์อยู่แล้ว
อ๋อ
เป็นดาราเป็นนักแสดงเล่นหนัง
จากนั้น
แล้วสุดท้ายก็
จากนั้น
อ่าได้ไปเขาเรียกอะไรนะเทเขาเรียก
Audition
Audition
เขาเรียก audition นะเขาเรียกอะไร
ทำไมละแกอะไรอะ
โอ้ทำไมลืมวะ
เขาเรียกอะไรนะ
โอ้ยไม่
เออทำเขาเรียกว่าอะไรวะ
ที่เราจะต้องไปร้องเพลงแล้วเราก็จะต้องไปเต้นแต่งตัว
Screen test
เออ screen test
ฉันได้ screen test พี่แอมสาวรักมาดูด้วย
แล้วยังไงแล้วยังไงอีก
ก็นั่นแหละพอก็เรียกเซ็นสัญญาก็เริ่มไม่มั่นใจ
แล้วก็ปฏิเสธนี่นะ
แล้วเวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเราต้องร้องสด แล้วเราจะทำตัวยังไง แล้วเกิดเราร้องเพี้ยน แล้วเราเป็นนักร้องมันไม่ได้
แล้วสัญญามันคุ้มค่าไหมล่ะสัญญามันคุ้มค่าไหมล่ะ ได้ตลับละแปดบาทเปล่า
จำไม่ได้
บอกไม่ได้
เลยอะแต่ตอนนั้นกลัว กลัวเพราะว่าไม่มั่นใจ แต่แต่ถ้าให้กรีดร้องเป็นนักแสดงเนี่ยเต็ม
แต่ถ้าตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้
พี่ย่ามาอยู่นี่พี่ย่ามาอยู่ตรงนี้
มีเงินวางตรงนี้สิบล้านในตรงนี้
เดี๋ยวอ้นจะร้องแล้วพี่ย่า sing ได้ไหมอ่ะ
ได้
พี่ย่าจะ
sing อะได้
พี่ย่าเขาจะถนัด sing เขาจะไม่ชอบใช้เสียงเขา
ในส่วนของเหรอ
เอาเพลงอะไรถนัดเพลงอะไรอาจจะได้ร้องให้ฟังแล้วพี่ย่า
โอดเห็นพี่ย่าเป็นนักร้องเลยกบเขียวบอก
ไม่อดไม่อดกบเขียวเดี๋ยวจะได้เห็นพี่ย่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ย่า lip sync อ่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่จะ
ให้มันแตกเลยดีกว่า
อ่ะโอเค
แตก
ฉันเล่นกีตาร์
พี่เป็นกีตาร์นี่นี่เป็น
เติร์ดเติร์ด
นี่เป็น
เติร์ดเติร์ด
นี่เป็นนักดนตรีกีตาร์ทำไมเป็นตุ๊ดล่ะ
พี่ กบไมโคร
ดีๆสิ
ไว้พี่กบไมโคร
อันนี้เพราะว่าจะซิงเสียง
เติร์ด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 
ยกไปค่ะพี่ชา
เติร์ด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 อ่ะ
แตกเป็น
อุ้ยเดี๋ยวเสื้อเลอะ
เอาจริงสิ
เสื้อเลอะเสื้อเลอะ
คุณมาชาไม่
ต่อต่อใหม่
เหนื่อยกีตาร์เหนื่อยกีตาร์
หนึ่งจะเข้าเลยหนึ่งสองสาม
อ่ะ
แตกเป็นแตกไม่เราถือไม้เราถือไม้โอ้ยหนึ่งโอ้ยนี่ก็เติร์ดเติร์ดหนึ่งสองสามเร็วแตกเป็นแตกแบกเอาไว้กันหนัก
เฮ้ย
หักเป็นหักไม่ต้องแค่ความรักความผูกพันอันเก่า
ได้อยู่นะ lip sync ได้นะ
เข้าท่อนสร้อยเลยท่อนสร้อยท่อนสร้อย
เจ๊ได้
ดีดกีตาร์สิพี่กบ
เติร์ดเติร์ด
หนึ่งสองสามให้มันแตกเลยดีฝ่าดีฝ่าสิ
ดีฝ่า
หนึ่งสองสามให้มันแตกเลยดีฝ่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
สงสาร
ให้มันหักเลย
ดีฝ่า
ถึงที่จะเจ็บก็ยอม
อุ้ยเหมือนพี่ชาติเลยตรงนี้เหมือนพี่ชาติ
เดี๋ยวนะ
ยังสวยนะ
ลอกคราบกันหมดเลย
ยังสวยนะ
เหมือนงูลอก
เช็ดแล้วเช็ดแล้วไง
ยังไม่หมดไงคะ
ผมเหมือนพี่
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ใช่
เดี๋ยวบอกลูกค้าซิว่าเมื่อกี้เราเมื่อกี้เรา
เรามาร์ค
เมื่อกี้เรามาร์กนะอย่าหาว่าคอเราสกปรกนะ
ไม่ใช่นะเราไม่โสโครกนะเพื่อน
เธอช่วยดูแลกันด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ
อุ้ยต่อไปอะไรอ่ะ
อื
อิงฟ้าวลาหะ
ม ใช่ค่ะ คุณลูกค้ามาไหมคะ
ละหมาคอคุณลูกค้ามองว่าละหมาคอ
คะ
คุณลูกค้าคอ
เอาลูกค้าคอ
คุณลูกค้าเราไม่ได้สกปรกนะคะเราลอกคราบ
ละหมาคอค่ะ
เราเพิ่งออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
เอาเป็นผู้ชาย
ขอโทษค่ะอุ้ยโอเค
หุยแอสตาเรียลแอสตาเรียลนี่ดีมากนะ
คุณลูกค้าเรากำลังเรียงขวดนะคะคุณลูกค้า
ยังไงเล่า
happy ไหม
แอสตาเรียลดีมากนะทุกคน
ใช่คุณลูกค้าเรากำลังเรียงขวดเองคุณลูกค้าโอเคไหม คุณลูกค้าต้องการหันอะไรอีกไหม
แอสตาเรียลคือเลิศ
อยากฟังเพลงนึกไม่ออกของพี่อ้นจ้ะ
ได้ค่ะ
อ่ะเร็วอ้นร้องเลย
นึกไม่ออกไงก็เพลงอะไรอ่ะนึกไม่ออกเพลงอะไรอ่ะ
นึกไม่ออก
เพลงลุงเอ
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกเลยจริงๆใช่ไหมเธอว่าเวลาที่ฉันเสียใจ
โอ้ยเสียงนิ่งมากเลยอ่ะ
แล้วก็ตอนร้องในเทปก็ร้องอย่างนี้ แล้วฉันจะเป็น
<laughs> มันร้องได้ใช่ไหมอ่ะในช่องเนี้ยจะไปซื้อลิขสิทธิ์สิ
อย่างไร มา โอ้ยไม่ต้องซื้อคุณฟ้าใหม่เขาไม่คิดมากหรอกเขาไม่ได้จะร้องก็ไม่ได้เพราะ
ก็ขอยืมขอยืมของพี่เอกกี้มาไม่ได้หรอขอยืมพี่เอกกี้ได้ปะ
ได้มา ได้มา ได้แหละเนอะเธอฉันขอไปร้องในช่องของ
ก็พี่เอกกี้จ่ายแล้วคุณฟ้าใหม่เรามาร้องในช่องนี้ได้ไหมคะ
คุณแม่เขาสักเดือนละสามครั้งได้มา
เออ ผ่านการฆ่าเชื้อบรรจุ
จูเอา
เพลงเพราะเนี่ย
เอาไว้อยู่ในกล่อง
ไว้เอ้ยเพชรท่าไหนนะพี่ท่าไหนนะอย่างนี้หรอ
แล้วทำไมแต่ก่อนต้องเต้นแมนทำไมแต่ก่อนไม่เต้นตุ๊ดอ่ะ
แล้วใส่ฮูดใส่ฮูด
ใช่
ทำไมแต่ก่อนไม่เต้นตุ๊ดอ่ะ
แต่ก่อนเป็นผู้ชายไง
เออแล้วเต้นยังไงแต่ก่อนพูดง่ายว่าชอบมากเข้าท่ามากใช่เข้าท่ามาก
รอแอสตาเฮ้ยมีคนรอแอสตา
เร็วชอบมาก แอซ่า
ตาเรียลแอสตาเรียล
อ๋อลิฟินลิฟิน
สวัสดีค่
เฮ้ยสวัสดีคุณ
สวัสดีครับพี่
ะ
ผู้ชาย
คุณผู้ชาย
ยาพี่เอกกี้พี่โอนสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีคุณผู้ชาย
คุณลูกค้าเซ็ตผมเหรอคุณลูกค้าเซ็ตผมรอเหรอรู้นะ
คุณลูกค้าออริสมาแต่งหน้าก่อนเร็ว
คุณลูกค้ามีพระนามว่าอะไรคะจะได้เรียกกันถูก
ชื่อเอ็มครับชื่อเอ็มครับเป็นน้องพี่ยุ้ย
พี่เอ็มคุณเอ็ม
อ๋อน้องพี่ย้อย
อ๋อพี่ยุ้ยเอาคุณ
อ้าว
ไอ้
ในเครือแฟมิ
เจอ
ในเครือ
ลี่
พี่ย่าบ่อยมากที่คุยแซบไง
เดียวกันเลย
อ๋
นี่ไงอ๋อ
โอ้ยเลิศเลิศเลิศ
อ
โอเคคุณเอ็มนะ
เลิศเลิศค่ะคุณเอ็ม
มาคุณเอมไปจ้ะมาเอาเอานะคุณเอมขึ้นมาตะกล้องหน่อย
มาคุณเอ็มเริ่มเลยดีกว่า แอสตราเรียลนี่แบบดีงา
คุณเอ็มเป็นน้องพี่ยุ้ย
นี่
สวัสดีครับ
มมาก
สวัสดีคุณผู้ชมด้วย
ครับตอนนี้กระแสดังเลยเอาเอาง่ายๆเลยตอนนี้ที่เอ็มเอามาให้พี่ย่าในไลน์นี้นะครับ
อะไรฮะ
จ้ะ
เอาคำง่ายๆคำจำกัดความที่ทุกคนตอนนี้กำลังสนใจว่าแอสซาเรียลมันช่วยแอสตาแซนตินมันมีอะไรมันช่วยอะไรมันทำอะไรบ้างเอาง่ายๆไม่สะดวกแก่คำจำกัดความที่ง่ายมากคือ
อ่าดี
เลิศ
ทำทำยังไงดีฉันจะอยู่กับช่วงวัยที่เราผิวดีที่สุดดูดีที่สุดเวลาเราออกแดดหรือเราทำอะไรหรือว่าเรามีปัญหาในเรื่องของพวกรอยปื้นหรือว่าการเกิดของฝ้ากระอะไรเงี้ยครับทำยังไงให้มันอยู่กับเราน้อยที่สุดหรือเกิดได้ยากที่สุดหรือเกิดแล้วทำยังไงให้มันมันมันจางได้ง่ายจางได้ไวมันก็คือ
ค่ะ
astaxanthin ทั้งหมดเลยครับพี่ยาตัวนี้เลย
อ่า
นะครับซึ่ง astaxanthin ของเอ็มนะหนึ่งเม็ดนะครับได้ astaxanthin ที่แปดมิลลิกรัม
วู
อ่าหู
ตอน้นี้น่าจะเยอะสุดในประเทศไทยแล้วครับที่ได้แปดมิลลิกรัม
โหเลิศอ่ะ ค่ะ
ครับหนึ่งกระปุกมีสิบห้าเม็ดนะครับราคาวันนี้นะครับพี่ย่าปกติหนึ่งขวดสามร้อยเอ็มให้สองขวดนะครับขวดละสิบห้าเม็ดเนี่ยกินได้หนึ่งเดือนนะครับใน
ค่ะ
อ่า
ไลฟ์พี่ย่าเท่านั้นนะให้ไปที่สองร้อยยี่สิบเก้าบาท
วู้
ฮะ
ยเลิศอ่ะ
ตก ตกขวดละร้อยกว่าบาทเหรอฮะ
ร้อยกว่าบาทแล้วได้สิบห้าเม็ดครับเป็นแปดมิลลิกรัมอันนี้อันนี้คือทางแบรนด์อะร่วมกับทาง
โอ้โห
TikTok ให้คูปองพิเศษให้กับไลฟ์พี่ย่าเลย
โว
ใช่เลิศอ่ะจริงๆแอสตาแอสตานี่คือช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายใช่ไหมคะคุณเอ็ม
้ ย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ย่ามันจะช่วยลดการอักเสบในร่างกายการอักเสบนะมันเกิดได้หลายอย่าง บางคนเจอแดด